ในเวลานี้ก็เป็นพร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลในฐานรับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ห้าสิบหก ออกข้างวันที่สองเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข หกหนึ่งเก้า หนึ่งหกสี่ หกหนึ่งเก้า หนึ่งหกสี่ รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งหกสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งหกสี่ รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขเก้าหนึ่งหกสี่ เก้าหนึ่งหกสี่ รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่ รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลขหกสี่หกสี่ และรางวัลเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่หมายเลขสี่ การออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัว ก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัล ได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงินได้ให้เกียรติขึ้นเสี่ยงโดยบัตร ขออภัย ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์เลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเชิญ ขอขอบใจทางคณะกรรมการ เลขสามนำสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ตอนหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัลหกล้านกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสองเจ็ดนามสัตว์เลขเต่า หมายเลขสองเจ็ดนามสัตว์เลขเต่า ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ไว้รางวัลเป็นครั้งที่สองขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสองนามสัตว์หนึ่งผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อ หนึ่งพัน กีบ เงินรางวัล หนึ่งแสนหกสิบพัน กีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดนามสัตว์เลขหมู หมายเลขศูนย์เจ็ดนามสัตว์เลขหมู และในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจาก กระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์รางวัลเป็นครั้งที่สามขอเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ และสำหรับเลขหนึ่งนามสัตว์แม่นผู้เสี่ยงโชค สามารถเลือกซื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัล แปดพัน กีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สามได้แก่หมายเลข สองศูนย์ นามสัตว์เลขขี่เข็บ หมายเลข สองศูนย์ นามสัตว์เลขขี่เข็บ การเสี่ยงเลขนามสัตว์ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการเอาเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ประจำงวดที่ ห้าสิบหก ออกข้างวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลข สองเจ็ด นามสัตว์เลขเต่า หมายเลข สองเจ็ด นามสัตว์เลขเต่า หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข สองศูนย์ นามสัตว์เลขขี่เข็บ หมายเลข สองศูนย์ นามสัตว์เลขขี่เข็บ ต่อไปเมียนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบตื่มอีกเทื่อหนึ่ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำ